นี้พามาชมไม้ ชำหน่อนะผม ตัวนี้เป็นสยามไวโอเลตนะผม เป็นไม้ โคนมีชื่อโคนชำหน่อนะผม เขาจะเป็นไม้ด่างร่องนะออกสีสวยๆนิดนึงครับออกชมพูม่วงๆนะ แล้วก็จะเป็น โคนนิสาลิกานะผม ยิมโนโคนสาลิกา ตัวนี้ก็ชำหน่อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ชำหน่อนะผม ทับทิมสยามนะผมตัวนี้ เป็นไม้ด่างร่องนะ ตัวนี้เขายังมาไม่ครบนะผม แล้วก็จะมี ตัวนี้นะผม แคทอาย เนี่ย แคทอายเขาจะทรงเป็นแป้นนิดหนึ่งนะผม ทรงแป้นแล้วก็ภูเขาจะเยอะนิดหนึ่งนะผม ยิมโนโคนแคทอาย แต่หนามเขาเยอะเยอะนิดหนึ่งครับตัวนี้ หนามโหดมากครับ ส่วนตัวนี้เป็น ดาร์กมอนะผมหรือว่าบางคนจะเรียกดาร์กมูนนะผม เป็นไม้หน่อชำหน่อเหมือนกันนะผม สีสวยนะครับ ตัวนี้ก็ดาร์กมูนนะผมแต่ว่าเขาจะด่างคนละแบบ ตัวนี้เป็นโคนมาเบิ้ลนะผม มาเบิ้ลนะ สีออกสวยนะแต่หนามเยอะหนามหนามค่อนข้างโหดนะตัวนี้ โคนมาเบิ้ลนะผม แล้วก็จะมีต้นนี้นะผมต้นนี้เป็นไม้แฝด แฝดนะผม ตัวนี้เป็นสตาร์มูนนะผม หนามโหดเหมือนกันนะครับ ครับพามาชมไม้ cactus แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ